สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ ก็ตอนนี้ทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ก็พักอาศัยอยู่แถวอโศกค่ะ วันนี้มาเรียนคอร์ส lifting ขนตาขนคิ้วค่ะ ก็เหตุผลที่เลือกเรียน lifting ขนคิ้วขนตานะคะ เพราะว่าคือเริ่มจากการที่ลงเรียนต่อขนตาก่อนค่ะ เป็นคนชอบแบบต่อต่อขนตามานานแล้ว ต่อมาแบบ สองสาม ปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากต่อเป็นทีเนี้ยก็ไหนๆก็ต่อขนตาแล้วก็แบบว่า lifting ขนตาขนคิ้วไปด้วยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์แบบว่าคนที่ชอบต่อขนตา เอ้ยคนที่ไม่ชอบต่อขนตาเขาก็จะแบบ lifting แทนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็ธรรมชาติสวยแบบธรรมชาติมากๆ ก็เลยแบบอยากลองดูว่าเป็นยังไงอะค่ะ ก็เลยลงเรียนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคอร์สวันนี้นะคะ ก็มาเรียนแบบเต็มวันเลยค่ะ ตอนแรกก็จะเริ่มจากการเรียนแบบทฤษฎีก่อนว่าการ lifting อ่ะมันจะต้องแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ข้อควรระวังต่างๆ เป็นอะไรบ้างอะค่ะ แล้วก็ได้ลงมือทำจริง ๆ ด้วย ได้ทำกับคนจริงเลย ทั้งแบบ lifting ขนคิ้วขนตาเลยอะค่ะ ก็จะได้รู้ทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แล้วก็ยังมีข้อสอบให้ทำอีกอะค่ะ ก็เนื้อหาแบบโดยรวมค่อนข้างแบบละเอียดมากๆ ก็คือกลับไปทำจริงได้แน่นอนเลยค่ะ ก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็คิดว่าสามารถนำไปทำจริงได้เลยอะค่ะ ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อาจอาจจะแบบเปิดกิจการของตัวเอง เพราะตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าที่ที่สถาบันนี้แบบไม่ได้เรียนเราไม่ได้มาเรียนแค่แบบ lifting ขนตาขนคิ้วค่ะ ก็คือเรียนตั้งแต่ต่อขนตาสักคิ้วสักปากแบบทุกอย่างเลย ก็คิดว่าแบบเป็นเป็นความรู้ติดตัวไปอะค่ะ ว่าเผื่ออาจจะเอาไปได้ใช้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเอ่อเป็นคนชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดว่าคิดว่าอาจจะเรียนเพิ่มมากกว่านี้ด้วยค่ะ ก็เหตุผลที่ตัดสินใจเรียนที่นี่นะคะ ตอนแรกก็หาข้อมูลแบบเยอะเหมือนกันค่ะหลายที่ แต่ว่าคิดว่าที่นี่อะค่ะเป็นเป็นอะไรที่แบบครบวงจร เพราะว่าเราอะมองไว้หลายอย่างมากแบบอยากเรียนหลายอย่างมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบวกกับการเดินทางไม่ลำบากด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่บ้านอยู่แบบเส้นรถไฟฟ้าค่ะ อยู่ในเมืองอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่แบบสถาบันที่สอนแบบครบวงจรที่ในเมืองมันแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาเจอที่นี่แล้วก็มาลองดูสถานที่ดูก่อนด้วยค่ะ แล้วก็ถูกใจแล้วก็เลยแบบว่าตัดสินใจเรียนที่นี่ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ่อจะเรียนดีไหมนะคะ ก็ยังไงลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ก็ได้เขาก็มีลงไว้ค่ะ แล้วก็ ถามมาที่แอดมินก่อนก็ได้ เพราะตอนแรกเราก็ถามแบบถามละเอียดมาก จนมาดูสถานที่จริงก่อนด้วยค่ะ มาไม่ยากเลยก็แบบรถไฟฟ้าก็ถึง ก็ลองมาดูได้ค่ะ เพราะว่ามันมีสอนแบบหลายอย่างมาก แล้วก็สอนละเอียดมากๆ แล้วก็เหมือนสอนแบบคนต่อคนด้วยค่ะ ไม่ต้องแบบรอลงคอร์สว่าแบบจะจะเริ่มเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพร้อมเมื่อไหร่ก็มาได้เลยเรียนได้ตลอดเลยค่ะ